สวัสดีครับพบกับนายศิลปะนะครับในเกม LINE Rangers ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาอัพค่าศักยภาพให้กับรูเดียสนะครับแต่ว่าตอนนี้ค่าศักยภาพยังไม่พอผมจะทำการรีศักยภาพจากตัวละครที่แบบไม่ค่อยได้ใช้นะ ชื่อ นี่ครับ ผมเคยอัพศักยภาพให้กับผีจีนไป เดี๋ยวขอรีก่อนนะฮะ รีค่าศักยภาพคืนกลับมานะครับรีลูกแก้วคืนกลับมา โดยใช้ตั๋วนะครับตั๋วรีเนี่ยผมมีหกใบ กดรีเลยมันจะคืนมาทั้งหมดนะฮะรี ได้มาเยอะอยู่พอสมควร ทีนี้เป็นศูนย์แล้วนะฮะผีจีนของเรา bye bye ลูกแก้วศักยภาพออกจากผีจีนไป ตอนเนี้ยเดี๋ยวผมจะไปเทค่าศักยภาพเทลูกแก้วศักยภาพนะให้กับตัวนี้เลย รูเดียสครับ รูเดียสเนี่ยมันเป็นศูนย์อยู่นะครับ ศูนย์ทับสองสามสี่สาม วันนี้จัดไปรูเดียสเนี่ยมันเป็น สายไหวพริบนะครับ แล้วก็มี skill โจมตีนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ เพราะฉะนั้น skill มันมี damage ใช่ไหมเราก็อัพไปเลยพลังโจมตีครับอันดับแรกเล็งก่อนเลยครับมาถึงอ่าน skill ก่อนเลย skill ตัวละคร skill หนึ่งหรือว่า skill สองเนี่ยมี damage หรือเปล่า ถ้ามีก็อัพไปเลยครับ ช่องที่สองนะครับลูกแก้วสีแดงพลังโจมตี จัดไป ช่องที่หนึ่งเพิ่มมานะครับ ห้าร้อยลูก ช่องถัดไปนะครับ สายไหวพริบเนี่ยต้องการมากอัตราการใช้ skill จะได้ออก skill อ่ะเออ damage จะได้ทำงานว่างั้นเถอะ อัพไปเลยครับอัตราการใช้ skill ลูกแก้วสีม่วงช่องที่สี่ครับผม กดกดค้างได้นะ ค้างไปเลย แป๊บแป๊บเต็มห้าร้อยครับผม ยัดไป สวยงาม ความแม่นยำทักษะ ก็อัพไปเลยครับ จะได้แม่นๆนะ บางคนมีโดนแน่นอนก็ดีครับหรือว่าบางคนไม่มีโดนแน่นอนตรงนี้ก็จะช่วยได้เหมือนกัน อัตราความแม่นยำทักษะนะฮะ จะได้โจมตีโดนว่างั้นเถอะ คืบห้าร้อยลูกครับกดยัดเข้าไป ตอนนี้อัพไปแล้วนะฮะ หนึ่งพันห้าร้อย ลูก ช่องถัดไป อัพเป็นพลังชีวิตแล้วกันครับ จะได้เลือดเยอะๆนิดนึง ชืบชืบชืบ อย่าลืมนะครับตัวไหนที่เราไม่ค่อยได้เล่นนะ มีตั๋วรีค่าศักยภาพก็เป็นรีเลย ลูกแก้วดีดคืนมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดีดคืนมาทุกลูกแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีตั๋วเขียวๆไว้รีนะ อาจจะโดนตัดได้นะครับ ลูกแก้วอาจจะหายได้ และ ช่องสุดท้ายครับอัตราการหลบหลีก ผมจะเรียงความลำดับความสำคัญในการอัพก่อนนะครับ เพื่อนๆลอง ก็ลองไปคำนวณ ไอ ดี ตัวเองก่อนแล้วกันนะ ช่องแรกเนี่ยสำคัญที่สุดก็คือพลังโจมตีนั่นแหละลองอ่าน skill ดูก่อน ตัวไหนมี damage อะอัพไปเลยพลังโจมตี โช เอาเอาให้เต็มเลยครับเนี่ย ตอนนี้อัพค่าศักยภาพไปสอง สาม สี่ สามนะครับอนาคตเดี๋ยวค่อยๆขยายขึ้นไปเรื่อยๆจะตันอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับ เปิดกาชาตัวที่เรายังไม่มีนะครับ แล้วก็ทำ Ranger ร่าง max มันก็จะค่อยๆขยายขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองครับผม ตอนนี้กระพริบบนหน้าจอนะครับ สอง สาม สี่ สามทุกตัวครับผม สวยงาม แบบนี้แหละแจ่มๆครับ กระพริบทุกตัว เดี๋ยวไปดูในกิลกัน ในกิลนะ ยี่สิบตัวตรงนี้กระพริบหมดเลย เป็นภาพที่สวยงามมากๆหลังจากที่เราอัพค่าศักยภาพมานะครับ ไปหวดกันหน่อยเอ้าเพื่อนหวดอยู่ครับ เพื่อนกำลังตีอยู่เลย กิลวอร์ ตีป้อมที่มีแสงนะครับ กระพริบกระพริบใต้ป้อมเนี่ยป้อมสามแล้วก็ป้อมแปด เล็งไปเลย เปิดเปิดเปิดทะลุทะลวงง่ายดีเพื่อนตีอยู่ไม่เป็นไรไปตี พี วี พี ก่อนแล้วกันนะครับ สิบตัวบนหน้าจอนี้ สนุกครับผมมีค่าศักยภาพทุกตัวแล้ว ปึ๊บปึ๊บ พี วี พี ทีมแรกที่เจอครับผม อืมอัศวินดำครับน่ารัก ลุยเลยไม่มีบินครับผม ชึบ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 มา น่าจะเก่งขึ้นอยู่นิดนึงนะฮะ การอัพค่าศักยภาพเนี่ยก็เหมือนเป็นการติดเกียร์ชิ้นเล็กๆน้อยๆให้กับ Ranger ของเรานะฮะ ไหวเปล่า ทีมฝั่งตรงข้ามก็ตึงอยู่นะโอเคครับดันได้แล้ว ไหวไหวไหวอยู่ฮะ เออลืมพาเพื่อนๆไปดูเลยหลังอัพค่าศักยภาพมารูเดียส damage เยอะไหมอ่า ไปดูกันไปดูกัน รูเดียสเราเพิ่งอัพค่าศักยภาพให้รูเดียสมานะฮะ ออกไปก่อนออกไปก่อนปึ๊บหน้าจอครับผม ณตอนนี้ฮะ โจมตีเจ็ดล้านสามพระเจ้า ตีแบบหนักหน่วงเลยนะ เจ็ดล้านสามตัวนี้ damage โคตรแรงเลยนะฮะ โอ้โหโดนแน่นอนนะ แตกต่างกับฟิตมาก ฟิตห้าล้านเองเห็นไหม เจ็ดล้านสาม แต่ถ้าเกิดว่าฟิตเก้าดาวเนี่ยก็น่าจะ damage แรงขึ้นอยู่ฮะแต่ เหรียญปลุกพลังไม่พอศูนย์เม็ด ค่อยๆสะสมไปนะ เดือนหน้าน่าจะอัพได้นะสำหรับฟิตเนี่ย ไปครับลุย พี วี พี ต่อ โจมตีแรงดีนะ เจ็ดล้านอัพอย่างนี้สวยเลยฮะ เจอตัวบินครับผม ลุยเลยไป เดี๋ยวรู้เลย รูเดียสตีแรงอยู่นะรูเดียส สู้เขาลูกสู้เขา ลูกไฟอัดลงมา กดอมตะครับ โอ้ฝั่งนี้เล่นชินจังอยู่นะ จับแข็งไว้ก่อน น่าจะชนะได้อยู่ครับผม เฮ้ย ตัวบินเพื่อนส่งมาให้นะดูจิกป้อมแล้ว วิน วิน โอ้พื้นดินเราก็แน่นซะด้วยแต่ชนะด้วยเพราะตัวบินนะครับกบบินเพื่อนส่งมาให้ สบาย ไปกันต่อ ลุยกับทีมนี้หน่อยฮะ ช้างเอลโอ้โห เกียร์วิ่งครับผมอย่างตึง อย่างตึงฮะ ลองหน่อยลองหน่อยปะ เกียร์วิ่งตึงๆครับผม เดี๋ยวรู้เลย ไฟกับเกียร์วิ่งหน่อย สู้เขาลูกสู้เขาเออ ฝั่งตรงข้ามมีรูเดียสสองตัวเลยนะตัวเก่ากับตัวใหม่ กะจะ กะจะเล่นแบบเกตหยุดเวลานะครับผม ตึ๊บ กดอมตะครับ แก้ทางกัน โอ้แต่ตัวเก่าอ่ะมันเสียอยู่อย่างเดียวครับ รูเดียสตัวเก่านะร่างแรกอ่ะไอไอที่แบบที่แบบมาโคลัมโบแบบก่อนหน้านี้นะฮะ มันไม่มีทะลุอมตะแค่นั้นเอง แล้วก็ไม่สามารถอัพเก้าดาวได้แค่นี้แหละ ถ้ามีตัวใหม่ จี๊ดกว่าครับผม แต่มันคนละธาตุนะตัวใหม่ธาตุไม้ตัวเก่าธาตุน้ำ ทีมชิงไล่อะเนี่ย ลุยเลยแล้วกันครับ ไป ชึบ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  กดอมตะครับผม ฝั่งเขามีเอเลนด้วยอ่ะ อย่างตึง โอ้ตึงนะครับทีมนี้ อุ้ย damage แรงว่ะ สู้เขาลูกสู้เขา เฮ้ยดันได้อยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหสูสีมากครับผมเกือบแพ้เอาด้วยดิต้นเกมอ่ะ ตีป้อมโอเคครับผม สวยงามสวยงาม ไปกันต่อและนี่คือรอบสุดท้ายครับผม เกียร์ตึงๆเลยฮะ ไปลองลุยดูครับวันพีซ ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย มา สู้กับพี่วันพีซหน่อยนะครับผม ชึบชึบชึบ ไหวเปล่า โดนพายุพัดมานะครับ พัดกลับไปเลย นี่ไงครับ พายุพัดแล้วก็ดองหน้าป้อมไปเลยนะ แล้วเราก็ดีดหลังนะรูเดียสดีดหลังไปลูกดีดหลังดีดหลัง โอเคครับผมเรียบร้อย เฮ้ยชนะทุกตาเลยมั้งวะเนี่ย ส่องแป๊บหนึ่งนะ สวยงามครับเล่นไปห้าเกมชนะหมดเลยครับผม แน่นอนจริงๆรูเดียสเราก็เก่งขึ้นอยู่นะผมชอบตรง damage แรงนี่แหละ อืม damage แบบรุนแรงมากนะฮะ ตีเจ็ดล้านสาม เกิดแน่นอนนี่ skill หนึ่งก็ดีนะ buff barrier ให้เพื่อนนะครับผม skill สอง damage สามพันหกนี่มีใบ skill หกวีด้วย สวยงามครับรูเดียส อัพศักยภาพแล้วมันสบายใจนะ เก่งขึ้นแน่นอน ค่อยๆอัพไปเรื่อยๆครับใครที่ศักยภาพยังน้อยนะครับ เปิดกาชาบ่อยๆทำร่าง max บ่อยๆเดี๋ยวค่าศักยภาพเนี่ยมันก็จะค่อยๆขยายขึ้นไปเรื่อยๆจะตันอยู่ที่ สองพันห้าร้อย อนาคตผมต้องทำให้ได้ครับ ไอ ดี หลักนะ สองพันห้าร้อย ในอนาคตแน่นอน วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับ บ๊ายบาย